สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำแกง ฟักค่ะ เป็นแกงฟักใส่ไก่นะคะเพื่อนๆ ก็นำกะทิลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยพริกแกง ใส่หมดเลยนะคะ วันนี้แม่ก้อยใช้พริกแกง2อย่างเหมือนเดิมค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ กับพริกแกงธรรมดานะ พอดีได้ฟักมาลูกใหญ่นะคะ ก็เลยแกงกะทิกินดีกว่า ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้กับข้าวบ้านๆค่ะเพื่อนๆ แกงฟักใส่ไก่นะคะทุกคน ฟักอ่อนๆ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้ วันนี้ก็เลยจัดซะหน่อย ไก่แม่ก้อยใช้เป็นไก่ส่วนสะโพกนะคะทุกคน ก็สับล้างทำความสะอาดเนาะ หอมมากนะคะตอนนี้ ก็คือทำก็จะทำคล้ายๆพวก น้ำยาขนมจีนพวกแกงเผ็ด อะไรพวกนี้แหละทุกคนนี่ ผัดไก่ไปก่อน เดี๋ยวเราจะปรุงกันนะคะ จะเป็นฟักของเรานะคะทุกคน ก็ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเนาะ ใส่ลงไปค่ะ ฟักเขาสุกยากนะคะใส่เลย เดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่านะคะใส่กะทิแม่ก้อยใส่แค่ขวดเดียวก็พอนะคะ เอ้ยจ้ะ ฉุนพริกแกง ไม่ได้กินนานแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้ นี่แหละเดี๋ยวเรารอเขาเดือดนะคะทุกคนไก่ก็จะสุกดีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยแบบทยอยปรุงนะคะ ปรุงง่ายๆแหละปรุงแบบแกงกะทิทั่วไปนะคะ ปรุงด้วย เครื่องปรุงไม่กี่อย่าง น่ากินมาก ไม่ได้กินนานแล้วค่ะแกงนี้แกงอีกอย่างหนึ่งเนาะแกงฟักทอง ฟักทองก็ชอบนะแต่ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเป็นแกงพวกกะทิอ่ะชอบปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อร่อย น้ำตาลนะคะแล้วก็จะมี ผงชูรส ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ คนอร์รสดีก้อนอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่คนอร์ก้อนนะคะ ใส่ก้อนหนึ่งก่อนเนาะ ถ้ารสแบบจืดๆค่อยใส่เพิ่มนะคะ ร้อนแต่เช้าเลยเนาะแต่ว่าเมื่อเช้ามีฝนตกปรอยๆนะคะทุกคน น่าจะเป็นเพราะว่ามันจะเข้าพรรษาหรือเปล่า นี่ค่ะ ใส่พริกแกงธรรมดาก็ได้นะคะทุกคนแต่แม่ก้อยเป็นคนช่วงนี้เหมือนติดกินน้ำแกงพริกแกงเผ็ดใต้นะคะเนี่ยทุกคน น้ำแกงเขาอร่อยนัวมากนะคะเหมือนเอามาใส่รวมกับพริกแกงบ้านเราธรรมดาพริกแกงแดงอะนะ สวัสดีค่ะไม่ได้ไลฟ์นานแล้วค่ะเพื่อนๆทักทายกันหน่อยนะคะ วันนี้มาทำแกงฟักใส่ไก่ค่ะ ปรุงง่ายๆเนาะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะใส่ผงชูรสเนาะแล้วก็จะมีรสดีนะคะ แล้วก็จะปรุงประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็อาจจะเป็นเกลือเล็กน้อย ไม่ได้แบบว่าปรุงซอสปรุงอะไรนะคะถ้าเป็นแกงกะทิอาจจะปรุงแค่แบบ เกลือน้ำตาลนะคะอันนี้เยอะไปนะไม่ได้ใส่หมดนะ เยอะไป ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนะคะเมื่อกี้ประมาณช้อนกว่าเนาะถ้าเกิดขาดหวานนะคะจะใส่ตามด้วยน้ำตาลใน ทรายแล้วทีนี้ ใส่รสดีก้อนนะคะเพื่อนๆรสดีผงก็ได้เนาะใครชอบก็ใส่นะคะใครจะปรุงแบบบ้านๆเลยเนาะน้ำปลาน้ำตาลผงชูรสแบบนี้ก็ได้นะคะ กะทิกับพริกแกงอ่ะพอรวมกันแล้วอร่อยอยู่แล้วนะคะทุกคน นี่ เราก็จะต้มไปนะคะให้เดือดๆไก่สุกฟักสุกนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มเติมกัน แล้ววันนี้นะคะก็คือทำแกงกะทิอ่ะกินกับอันนี้อร่อยเพื่อนๆกินพวก ปลาทอดอะไรแบบนี้นะคะนี่วันนี้ได้ จะหกไหม ได้ปลานะคะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกทอดนะคะแม่ก้อยที่ไปทะเลมาช่วงอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ได้พวกปลาแห้งมานะคะทุกคนอันนี้เป็นปลาช่อนทะเลเนาะเป็นปลาหมึกนะคะแล้วก็มีปลาหวานด้วยเนี่ยกินคู่กันอร่อยมากนะคะ ปลาทอดนะคะเป็นแบบ ปลาเค็ม <laughs> ปลาเค็มปลาหวานนะคะทุกคนกินคู่กับแกงกะทิอร่อย พริกแกงเผ็ดใต้เขาก็จะมีสีประมาณนี้เนาะเพื่อนๆแต่เราใส่พริกแกงธรรมดาลงไปด้วยนะคะ ก็จะสีแบบไม่แดงเท่าไหร่นะคะเนี่ย เดี๋ยวให้เดือดๆเนาะแล้วก็ ไก่สุกนะคะเดี๋ยวชิมเพิ่มของแม่ก้อยออกหวานออกเค็มนะคะถ้าเป็นแกงกะทิอะทุกคน ปรุงกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงกะทิหน่อไม้ใส่ไก่นะคะแกงฟักทองหรือว่าแบบ ทำพวกแกงเผ็ดที่กินกับข้าวได้กินกับขนมจีนได้นะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอฟักสุกไก่สุกเนาะ เราปรุงเพิ่มนะคะ ผักนะคะวันนี้ก็จะใส่เป็นใบโหระพาหอมๆ ทักทายเพื่อนๆค่ะ แม่ก้อยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะทุกคน บางทีไม่มีเวลา <coughs> บางทีไม่มีเวลานะคะแบบไปส่งลูกกลับมาบางทีมันสายแล้วอะ ก็เลยทำเป็นแบบคลิปสั้นลงนะคะมันง่ายๆ ได้ใบโหระพานะคะได้พริก ใส่เพิ่มสีสัน เนี่ยทุกคนทำไม่ยากหรอกแต่ว่าเมนูนี้ก็คือ พวกแบบฟักหรือฟักทองอะไรเงี้ยเราก็ต้องรอให้เขาสุกเนาะ จริงๆอ่ะการปรุงมันก็ปรุงไม่กี่อย่างนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะใส่ผงชูรส รสดีสักน้อยหนึ่งนะคะรสดีมันจะให้ความเข้มข้น <laughs> แล้วก็ชอบปรุงรสดีนะคะชอบใส่แบบรสดีก้อนหรือคนอร์ก้อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะเข้าพรรษาแล้วเนาะเพื่อนๆได้หยุดกันไหม ลูกชายที่โรงเรียนหยุด4วันเลยนะคะอาทิตย์นี้ แล้วก็ วันที่11นะคะก็จะพาเขาไปดูแห่เทียนโคราชนะคะ แม่ก้อยไปทุกปีนะคะทุกคนชอบแต่ว่าไม่ได้ไปแบบยืนดูขบวนแห่หรอกนะมันร้อนขี้เกียจรอนะคะ จะไปแต่เช้านะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปกับรถ ขบวนแห่เขาจะจอดอยู่หน้าลานย่าโมนะคะทุกคน ไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไปเดินทำบุญแถวนั้นแหละ เสร็จแล้วก็จะชอบไปทำบุญวัดสารลอยต่อนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปแบบนี้น่าจะไปทุกปีนะคะทุกคน วัดสารลอยนะคะที่ อะไรอะ ตรงไหนนะลืมอีกแล้ว วัดสารลอยนะคะเพื่อนๆ เป็นวัดที่เขาเก็บกระดูกของคุณย่าโมนะคะ แล้วก็เขาจะจัด งานแบบเนี่ยถ้าเวลามีงานนะคะ ก็จะมี ให้เราทำบุญใส่บาตรนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ก็ เป็นการทำบุญเชิงไอ้นี่แหละทุกคน เพราะว่าตรงนี้ก็จะต้องเป็นแบบเป็นรายได้อะเนาะ แต่เราก็สมัครใจที่จะไปทำนะคะ เพราะว่าเราชอบ ก็จะมีสังฆทานถ้าเราซื้อไปเองก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไป รับจากด้านหน้าก็ได้นะคะ ด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นชุดละ 99 บาทนะคะเพื่อนๆ 99 บาท 100เนี่ยเนาะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปไหว้พระนะคะ สังฆทานเขาก็เวียนแหละทุกคนก็ออกมาแต่ว่า อยู่ที่เรานะคะ อยากซื้อแบบเป็นสังฆทานของเราไปเองก็ได้นะคะ แบบนั้น ก็ไปไหว้คุณย่าโมนะคะ ขอพร แล้วเขาจะมีจัดสวนจัดอะไรสวยนะคะ วัดสารลอยน่ะ แม่ก้อยไป เป็นคนโคราชอยู่แล้วเนาะทุกคนไปบ่อยมากอยู่แล้วนะคะ ปีนึงเนี่ยไปหลายครั้ง ยิ่งเมื่อก่อนแม่ก้อยอยู่ในเมืองนะคะ ไปบ่อยจริงๆ ตอนหลังนี่ก็คือไปเวลาที่มีงานมีอะไรแบบนี้นะคะ ขอชิมก่อน หวานแล้วนะคะ แต่ขอใส่น้ำตาลทรายนิดนึง มันจะเป็นหวานแบบ ที่เรารู้ว่ามันจะเป็นหวานของไอ้ หวานของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แต่มันก็จะขาดน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาคือจบเลยนะคะตอนนี้ บางบ้านนะเขาก็จะปรุงน้ำตาลนิดเดียวแหละ แต่แม่ก้อยเหมือนเป็นคนติดหวานนะคะ เพื่อนๆทำกับข้าวอ่ะ จะติดหวานหน่อยนึงเนาะ หวานเค็มนะคะ ก็จะมองว่ารสนี้คือรสอร่อยของเรา <laughs> รสใครรสมันเนาะทุกคน ทักทายเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงฟักใส่ไก่ ขอชิมอีกรอบ บางแกงหรือกับข้าวบางอย่างอ่ะทุกคน ตบท้ายแกงอ่ะ ใส่น้ำปลาลงไปคืออร่อยอ่ะ อันเนี้ยมันออกมันขาดเค็มเนาะแต่รู้แหละ พอเราใส่ น้ำปลาลงไปคือมันอร่อยเลยนะคะ เหมือนผัดอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน นี่ค่ะ พริก บางครั้งเราก็รู้แหละ ตบท้ายด้วยน้ำปลาคืออร่อยเลยนะคะทุกคน นี่กลิ่นคือหอมมากนะคะทุกคน เดี๋ยวรอฟักสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ได้ฟักมาหนึ่งลูกใหญ่ เป็นฟักอ่อนแหละเพื่อนๆได้มาจาก ที่บ้านนะคะ ทักทายค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวค่ะทุกคน นั่นแหละก็เลยมีเวลาแค่แบบทำเป็นคลิปสั้นนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำแบบกับข้าวนานๆแบบนี้ ก็เลยวันนี้ทำแกงวันนี้ไลฟ์สดดีกว่านะคะ อร่อยทุกคนใส่กะทิขวดเดียวพอนะคะ บางบ้านจะเน้นชอบกินแบบมันๆใช้กะทิขวดใหญ่ได้นะคะ แต่แม่ก้อยเนี่ยกะทิ1ขวดนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นน้ำเปล่าผสมเข้าไปนะคะ ใส่ไก่นะคะ ทุกคนนี่ ใส่ไก่ฟักยังไม่สุกดีนะคะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เดือดปุดๆเลย นะคะทุกคน วันนี้น่าจะกินได้ทั้งวัน กินได้ทั้งวันนะคะ และนี่เข้ากันสุดๆนะคะ นี่เลย ทานคู่กับปลาทอดนะคะ เป็นแบบไปเที่ยวทะเลมาเนาะทุกคนเวลาไปเที่ยวอ่ะ เราไม่ค่อยได้ไปแบบ ต่างจังหวัดเนาะอย่างเช่นจังหวัดที่เราไปเนี่ยทะเลเนาะเราไม่ค่อยได้ไปอยู่แล้ว ปีหนึ่งบางทีไปแบบ ครั้งหนึ่งสองครั้งนี้นะคะ แต่ละรอบก็คือซื้อปลาหมึกแห้งนะคะ ซื้อพวกปลาแห้ง ซื้อ ปลาหวาน ซื้อปลาหมึก พวกของกินเล่นอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยซื้อมาติดตู้เอาไว้นะคะ เยอะมากแล้วก็ซื้อไปฝากแม่ด้วยนะคะ นี่แหละที่ได้เข้าเมืองเมื่อวานนี้นะคะ เอาปลาไปฝากแม่ ที่จริงบ้านแม่ก้อยจะอยู่ บ้านเก่านะคะไม่ใครรู้จักบ้านเก่าบ้านเกาะไหม จะอยู่แถวหน้าเทคโนนะคะ หน้าเทคโนโคราชเนาะ แต่อันนี้ก็คือมาแต่งงานอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยได้มาอยู่สูงเนินนะคะอำเภอสูงเนินเขาก็จะห่างจากในเมือง30 กิโลนะคะทุกคน ใส่ผักค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะไม่ค่อยใช้ชีวิตอยู่ในเมือง <laughs> แต่ตอนหลังมานี้มันไม่ค่อยแต่ก็ได้เข้าไปทุกอาทิตย์นะคะ ไปทุกอาทิตย์แหละพาน้องจูเนียร์ไปนู่นไปนี่นะคะ นี่ทุกคนค่ะ หอมมากนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนี่เลย ฟักก็สุกแล้วนะคะ ทุกคนกับข้าวแบบนี้แหละที่เรากินไม่เบื่อเนาะ เห็นเมนูพวกนี้ก็จะนึกนะคะ แบบว่าสมัยก่อน นึกถึงสมัยก่อนนะคะ แบบเวลา ยายเวลาแม่ทำให้กินเนาะพวกแกงฟักทองแกงฟัก ก็จะกินได้ทั้งบ้านนะคะ แกงกระทะหนึ่งหม้อหนึ่งแบบนี้นะคะ ทุกคน สุกแล้วนะคะไม่ค่อยจะปิดเตาแล้ว ฟักก็สุกดีนะคะ เดี๋ยวตอนจะกินแล้วก็อุ่นกินไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ ฟักก็เป็นฟักอ่อนนะคะ ทุกคนอร่อยมากนี่ค่ะ น่ากินเนาะเพื่อนๆ มี อันนั้นไม่พอนะคะ มีไข่ดาวด้วยวันนี้ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตักโชว์เพื่อนๆหน่อย ใส่ไก่นะคะ ไก่ก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะทุกคน ไก่ส่วนสะโพกนะคะแม่ก้อยได้มา3น่อง60 บาทนะคะ แล้วก็มาสับล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ย ไก่60 บาทนะคะ ฟักก็คือได้มาฟรีจากน้องชายเก็บให้มานะคะ ลูกหนึ่งลูกใหญ่ๆเลย แล้วก็กะทินะคะก็20กว่าบาท พริกแกงก็ประมาณ10ที่ใส่ไปเมื่อกี้2อย่างน่าจะ10 บาทนะคะ เพราะปกติไม่ค่อยซื้อมาอย่างละ10 บาทมันแกงได้ประมาณ2ครั้งนะคะ เนี่ยก็กระทะนี้ก็ไม่กี่บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้แบบ เป็นกระทะใหญ่ๆนะคะเนี่ย ได้ตักแบ่งคนนั้นคนนี้กินด้วย ได้ตักให้ปู่น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ นี่เลยเสร็จแล้วค่ะ แกงฟัก ฟักเนี่ยแม่ก้อยก็ชอบกินอยู่นะ ยิ่งเอามาทำแต่ถ้าจะชอบเลยก็คือต้มจืดก็อร่อยนะคะ แล้วก็แกงกะทินี่แหละ เข้ากัน นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ